สวัสดีครับ วันนี้เราก็มาดู ตำแหน่งเลขตัวรถ และเลขเครื่องของ Yzf Yamaha R15 นะครับ ครับก็เลข ตัวรถครับเลขคอรถก็ อยู่ที่ตำแหน่งคอรถทางด้านขวานะครับใต้แฮนด์นี่นะครับ สังเกตง่ายๆครับผมหักคอแฮนด์รถแล้วก็ ตรวจเช็คได้เลยครับ นี่ครับตรงนี้นะครับ ส่วนตำแหน่งเลขเครื่องครับ เลขเครื่องจะอยู่ทางด้าน ซ้ายนะครับผม ด้านซ้าย ของตัวรถนะครับ จะอยู่ตรง ใกล้ๆ ตำแหน่ง ของหม้อพักน้ำนะครับนี่ครับจะอยู่ด้านล่างตรงนี้นะครับ ก็ดูด้านล่างได้เลยนะครับ นี่ครับผม ชัดเจนครับ ด้านซ้ายนะครับอยู่ด้านซ้ายรถนะครับ ครับยังไงถ้าเห็นว่าคลิปนี้มีประโยชน์ยังไงก็อย่าลืม กด Subscribe เพื่อให้กำลังใจผมด้วยนะครับ สวัสดีครับ